U N D E R Undergirl Undergirl U N D E R Undergirl Undergirl Yeah We are ready คำท้าทายที่ปลายฟ้า Let's go.
มีท้อและมองแสจำและกันไปก่อนว่าจะคิดที่เราคุ้นเคยมาก่อน นี่คือเส้นทางที่รอเราใช่ไหม ต้องวิ่งและไปก่อน ไม่มีลิมิตจำกัดชีวิตตัวเองบอกใจต้องไปได้อีก จะสู้จะฉันจะมีแรงไว้ จะก้าวและปีนต่อ บนฟากฟ้าที่แสนกว้างไกล จุดจบตรงนั้นไม่มีคำบรรยาย ฉันเขย่าและท้าทายยังไงก็ต้องไป จะให้มันจบได้ไง จะยังเป็นฝันแล้วมันจะดีจริงใช่หรือเปล่านะ จะให้ย้อนกลับหลังไปแต่เธอจะหนีไปเพียงคนเดียว คิดดูไม่ดีกว่า จะให้มันจบได้ไงถ้าจะยอมแพ้ในที่ตรงนี้ยอมได้แน่นะ บอกให้รู้ทีไม่จริงหรอกใช่ ไหม จะให้มันจบได้ไง จะยังเป็นฝันแล้วมันจะดีจริงใช่หรือเปล่านะ จะให้ย้อนกลับหลังไปแต่เธอจะหนีไปเพียงคนเดียว คิดดูไม่ดีกว่า จะให้มันจบได้ไง ถ้าจะยอมแพ้ในที่ตรงนี้ยอมได้แน่นะ บอกให้รู้ทีไม่จริงหรอกใช่ ไหม
Let's go.
ถึงเส้นชัยละ ซิ่งถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย
ใช่หมูปิ้งเมื่อเช้าอะขึ้นมาถึงเส้นชัยแล้วตอนนี้
มาเต้นอีกเพลงหนึ่ง
มาเมื่อกี้นะคะก็เป็นเพลงหนึ่ง อีก
อีกรอบอีกรอบอะไรนะคะลืมกดถ่าย เพลงมัน
เดี๋ยวหนูมาไปถ่ายเองแล้วพี่ขึ้นมาเต้นดีไหม
โอ้ย ได้ได้ได้
อ่ะก็เพลงที่เพิ่งจบไปนะคะก็เป็น เพลง Undergirl นะคะในซิงเกิลล่าสุดนั่นเองก็ชื่อเพลงว่า Chouhatsu no Aozora หรือว่าคำท้าทายที่ปลายฟ้าค่ะ สุดยอด อ่ะก็วันนี้เราจบแล้วมินิคอนเสิร์ตแต่ใดๆก็คือวันนี้ยังมีอีกหลาย session นะคะ ก็คืออะไรบ้างคะเด็ก
มีทั้งกรุ๊ป High Touch Merchandise แล้วก็คาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่ ค่ะ ซึ่งกลุ่มไฮทัชมีสองรอบเลยค่ะ
อืม ใช่ แค่ทุกคนซื้อเข็มกลัด ก็จะได้รับบัตร High Touch มาจากมือพวกเรา หก คนเลย
วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วห้ามพลาดเลย
ถูกต้อง
ใช่ค่ะ แล้วก็ระหว่างรอมาเจอพวกเราก็สามารถไปช้อปปิ้งแล้วก็รับประทานของอร่อยๆ ที่ห้างเซ็นทรัลมหาชัยได้ค่ะ
ใช่